การที่เราจะจบ ปริญญาโทปริญญาเอกตามเวลาหรือรวดเร็วนั้น เราควรจะมีหลักนะคะตอนนี้ก็มีสามข้อด้วยกันข้อแรกคือเริ่มหาหัวข้อให้เร็วทำให้เร็ว ข้อสองคือให้เรานั้นหา กลุ่มตัวอย่างหาพื้นที่หาเครื่องมือหาวิธีการเก็บข้อมูลทั้งหลายเนี่ยที่มันไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยากไม่ใช้เวลามากจนเกินไปนะคะมันก็จะทำให้เราจบเร็วข้อที่สามก็คือเราต้องโฟกัสมุ่งมั่น ยึดยึดอยู่กับหัวข้อที่เราทำนะคะอย่าทิ้งทิ้งไปแล้วมันลืมนะคะนะใครใครดูตรงนี้ก็พิมพ์เข้ามานะคะนี่คือหลักการสามข้อ และ ต่อมานะคะพี่ก็ให้หลักการในการที่จะหาหัวข้อสำหรับน้องๆนะคะที่ยังไม่มีหัวข้อนะคะ ก็หนึ่งนะคะ น้องพิมพ์นะคะถ้าใครที่ดูตรงนี้ก็พิมพ์มาได้นะคะหนึ่งก็คือเราอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอะไร เราอยากจะไปทำงานที่ไหนนะคะเรามองอนาคตแล้วล่ะ เราก็จะทำหัวข้อนั้นเลยนะคะ หรือข้อสอง เรามีปัญหาในการทำงานอะไรบ้างที่เราทำแล้วมันมันมีความรู้สึกว่า เราอยากจะสวัสดีค่ะค่ะดีค่ะ พี่กำลังทวนนะคะข้อที่สองนะคะก็คือปัญหา ในการทำงานนะคะเราทำงานนั้นมันมีปัญหาอะไรมีข้อสงสัยมันทำไมไม่สำเร็จมันทำไมถึงเป็นแล้วเป็นอีกซ้ำๆซ้ำๆนะคะก็นำมาเป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์เราได้นะคะ ข้อที่สามก็คือเรื่องของกระแสสังคม นึกอะไรไม่ออกนะคะก็เอากระแสสังคมเข้ามานะคะเอากระแสสังคมเข้ามาที่จะเป็นหัวข้อ โควิด สิบเก้า นะคะ New Normal นะคะหรือว่า เรื่องของ สมัยก่อนนะคะที่พี่ยกตัวอย่างคือเรื่องของการออกกำลังกายกำลังบูมนะคะตอนนี้โรคอะไรที่กำลังเข้ามานะคะก็นำมา นำมาใช้เป็นหัวข้อนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้แต่เรารู้สึกว่าเราชอบชอบนะคะเราชอบในเรื่องของกระแสสังคมนี้เราก็นำมาใช้นะคะ ข้อที่สี่คือขอจากอาจารย์เลยค่ะนะคะขอจากอาจารย์เลยนะคะไปหาอาจารย์ที่เรารู้จักนะคะคุยกับท่านขอท่านเลยท่านกำลังทำอะไรอยู่ท่านมีทุนอะไรไปช่วยท่านและขอว่าเราจะ ขอส่วนหนึ่งมาทำเป็นวิทยานิพนธ์ได้ไหมนะคะถัดไปค่ะคือข้อที่ห้าคือเข้าไปดูนะคะในแหล่งทุนต่างๆทุนวิจัย ว่าเขาประกาศ ให้ทุนวิจัยในหัวข้ออะไรบ้างอันนี้ก็เป็นแนวนะคะทำให้เรานั้นได้แนวคิดว่าเออ เราก็น่าจะทำแบบนี้นะคะเราน่าจะทำหัวข้อแนวนี้ นะคะเราได้แนวคิดนะเข้าไปดูหลายๆที่สสส สกว วช นะที่ไหนก็แล้วแต่ลองเข้าไปดู และถ้าเราเขียนดีเราก็ส่ง ขอทุนที่นั่นได้ก็ยิ่งดีนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องแหล่งทุนข้อที่หกค่ะ ให้น้องๆหมั่นที่จะเข้าไปประชุมสัมมนานะคะเข้าไปประชุมสัมมนาแล้วก็ ฟังการนำเสนองานวิจัยนะคะเพราะว่าเวทีเหล่านี้ จะให้เหมือนกับให้ ให้ เรานั้นได้มีข้อมูลเยอะ มี มุมมองมากมายนะคะเช่นฟังแล้วเอออันนี้ดีนะเนี่ยเออเขาทำแบบนี้ดีนะคะก็นำไปใช้นำไปทำเป็นหัวข้อได้ เราต้องหมั่นนะคะน้องๆที่เรียนปริญญาโทปริญญาเอกอย่ามัวแต่เก็บตัวอยู่ในห้องหรือว่าเรียนแต่ห้องกับกับเท่าที่เรียนนะคะต้องหมั่นนะคะ เข้าไปยิ่งตอนนี้ยิ่งเป็นช่วงของการเรียก New Normal ก็คือเป็นช่วงของการเรียนออนไลน์หรือว่ามีประชุมวิชาการที่ดูทางออนไลน์ได้นะคะโดยที่เขาไม่เก็บตังค์ด้วยนะอันนี้ถือเป็นโชคดีก็เข้าไปเลยค่ะขอสมัครนะคะสมัครเข้าไปฟังไปร่วมประชุมวิชาการแล้วก็เข้าไปฟังการนำเสนอผลงานวิจัย เราก็จะได้แนวคิดได้หัวข้อได้ได้ได้ วิธีคิดนะคะเออเราเนี่ยทำเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกันนะอันนี้ก็ดีนะคะข้อสุดท้ายคือข้อเจ็ดนี่ก็คือเราต้องไปอ่านบทความวิจัยนะคะไป ค้นคว้าใน database ต่างๆนะคะใน field ที่ที่เราเรียนนะคะ แล้วก็หัวข้อหรือว่า scope ที่เราสนใจ ค่ะไปอ่านนะคะไปอ่านซึ่งพี่ก็ได้ทำคลิป เรื่องของ วิธีการอ่านงานวิจัยให้รู้เรื่อง ให้อ่านแล้วอ่านเร็วอ่านรู้เรื่องทำยังไงนะคะก็ลองเข้าไปดู การอ่านงานวิจัยก็จะช่วยทำให้เรานั้นได้เห็นภาพว่าเอออืมงานวิจัยก็ทำกันแบบนี้แล้วก็ท้ายๆก็มี ข้อเสนอแนะนะคะมีข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไป มีช่องว่างมีมุมอะไรที่ มันสามารถหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นในการทำวิทยานิพนธ์ได้นะคะนี่คือทั้งหมด ที่พี่จะให้วันนี้นะคะในเรื่องของการ หาหัวข้อวิทยานิพนธ์อย่างไรให้เราจบเร็ว